วันนี้เดี๋ยวจะลองยืดขั้นตอนเดียวของคาโลเดียนะ มาดูวิธีการยืดกันละกัน ผมเส้นแบบนี้คือผมเส้นใหญ่ฟู เวลาปล่อยแห้งเองเนี่ยจะมีความแบบพองฟูขึ้นมา ก็เลยใช้ยืดขั้นตอนเดียวได้นะ มาดูว่ายืดได้ยังไงแล้วสวยไหม มาดูกันจ้า ตัดแต่งทรงก่อนนะ ยืดเราก็สามารถซอยตัดแต่งทรงก่อนได้นะ แล้วก็จะไม่ให้ปลาย บางคนกลัวไฟฟ้าสถิต ถ้าเราตัดก่อนกลัวปลายมันดีดใช่ไหม ก็เดี๋ยวเรามีวิธีนะจ๊ะ ตามดูค่ะ จริงเวลาปฏิบัติแต่ละคนนะ ดูก็ดูทำมันดูคนอื่นเขาทำเขาเป็น มันก็เลยง่าย แต่เวลาทำเองปุ๊บ มือมันไม่ไปหรอก พี่ให้ไปเย็บผ้าพี่ เราก็ได้ทรงแบบนี้นะคะ ที่เราตัด เป็นทรงไหมคะ แต่เห็นไหมผมมันเริ่มฟูแล้ว ผมฟูแต่ได้ทรงแบบนี้ละ เรามาดูการผสมน้ำยายืดกัน ฟูจริง ฟูด้วยหน้าด้วย สีดำนี้ไม่ได้ว่าดำโดยธรรมชาตินะ ดำจากการสระดำสระหรือย้อมเดี๋ยว
สระ
นี้ก็ยังสระอีกเหรอ
ใช่แต่
เราจะใช้น้ำยายืดคาโรเดียถุงนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ออยนูรีสขวดนี้ผสมแม็กโปแล้วก็น้ำหอมมาใส่เลยจ้ะผสมเลย เทน้ำยายืด ขั้นตอนเดียวนะคาโรเดีย โอเค ออยนูรีสค่ะ น้ำหอมค่ะ บีบไป2-3 หยดจะลดกลิ่นเลยนะ จะหอมมาก โอเค แล้วก็ใส่ทรีทเมนต์แม็กโปนะ ช่วยในการทำให้เราเกลี่ยน้ำยายืดและสวยพอค่ะ โอเค อันนี้เราคนเลยจ้า ตรงนี้สระมาแล้วสองครั้งสระด้วยแชมพูเปิดเกล็ดผมมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก่อนจะลงเราฉีดอะไร ฉีดน้ำมิกทุกช่อเลย
น้ำมิก
ฉีดไปเลยไม่ต้องกลัวว่าที่พี่แต่บอกว่าน้ำมิกมันมีประโยชน์ยังไง น้ำมิกมีประโยชน์ยังไง นี่มีประโยชน์แบบนี้แหละ เวลาลงเห็นไหมคะ ลงป้ายให้ทั่วให้ฉ่ำป้ายให้ทั่วให้ฉ่ำแบบนี้ และน้ำยายืดมันจะซึมพร้อมเข้าไปกับตัวน้ำมิก พอมันซึมพร้อมเข้าไปเสร็จแล้ว น้ำยายืดจะได้ไม่ไปทำลายเส้นผม และน้ำมิกมันจะช่วยทำให้ผมเงา และเงาตั้งแต่ลงเลย เงาตั้งแต่ลงตั้งแต่แรก เห็นความเงามันไหมล่ะ เห็นความเงาไหมล่ะ ถ้าเงาทะลุจอได้ทะลุไป
เราต้องถ่ายอะไรบ้าง
อ้าวทำเคราตินสดต่อหลังจากลงยายืดเสร็จแล้ว ลงยายืดแล้วได้เช็คที่แล้ว เช็คได้ที่แล้ว ผมยืดแล้วไปล้างน้ำและเรามาต่อด้วยเคราตินสดขวดนี้เลยจ้า TU เคราตินสดจ้า ผสมสเปรย์กันร้อนลงไปนิดหนึ่ง โอ้ใช้ฉีดเอาเลยใส่ไปอีก ไอเบอร์มันหอมดีช่วยลดกลิ่นของเคราติน แล้วก็ไม่ต้องกลัวเทเลยหมดแล้วเหรอโอ้ใช้ดีจังเลยหมดไวใส่ผสมแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่แหละ ลงเคราตินเสร็จแล้วทิ้งไว้ 15-20 นาทีแล้วก็ไดแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องล้างออก หลังจากที่ไดแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็หนีบนะคะหนีบทีละช่อเล็กๆนะหนีบให้ทั่วหนีบแบบยืดเลยค่ะ หลังจากหนีบเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาล้างด้วยทรีทเมนต์นะดีว่าค่ะบีบใส่ลงไปเลยจ้ะ ทำไมต้องเอากระมังรองเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผสมน้ำตบกับเพอร์เมซี่ด้วยให้ผมเงา เราแบบนี้เลยนะคะ ผสมแบบนี้เลยเพอร์เมซี่ค่ะ ลงไปหน่อยเพิ่มความเงาค่ะ แล้วก็น้ำตบนะจ๊ะน้ำตบของเราค่ะ ใส่ใบผมจะได้เด้งนะมันจะทำให้มีน้ำหนักขึ้นแล้วเงาแล้วเด้งเลยจริงๆตีให้เท่ากันใส่ไม่อั้นเลยจ้า ใครมาทำที่ร้านฉันผลิตภัณฑ์ของฉันเองใส่อะไรก็ไม่อั้นค่ะ ผมไม่ได้ยาวนะแต่ดูทรีทเมนต์สิคะใส่บีบเงาอ่ะนี่ขนาดผม สั้นๆเนี่ยการยืดที่ต้องยืดแล้วก็ให้ได้ผลลัพธ์ออกมาที่สวยจบ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยหลังจากล้างทรีทเมนต์เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มาไดหนีบเล็กน้อยเพื่อให้ ความที่เหมือนย้ำในการยืดให้มันมีความ อยู่ทนในการยืดเป็นไงผมเงาไหมสวยด้วย เห็นไหมคะอันนี้จะอยู่ไปตลอดชีวิตแหละถ้าไม่ตัดทิ้งอ่ะยืดขั้นตอนเดียวเนี่ยถ้าเราเช็คผมได้ที่อย่างเงี้ย เห็นไหมคะแล้วช่วงปลายเห็นไหมคะโอ้เงายันปลายอ่ะ นี่ที่ใช้ก็คือยืดตัวนี้เลยขั้นตอนเดียวนำเข้าจากอิตาลี เคราติน TU เคราตินสดที่ทำต่อจากการยืดขั้นตอนเดียว ผมก็จะได้ไม่แห้งและมีเคราตินอยู่ในเส้นผม เลิศค่ะฝากติดตามเพจพี่แตขายดีด้วยนะจ๊ะ ชื่อเพจชื่อพี่แตขายดีเลยจ้าติดตามหน้าเพจได้เลยค่ะ